うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた
นี่ครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผมนะฮะไมนอนนะครับวันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Warzone นะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะเปิดให้เล่น Free to Play แล้วนะฮะก็สำหรับ Call of Duty ทุย Call of Duty Warzone นะฮะก็เป็นเกมใน Battle Royale นะฮะก็ไปโหลดมาได้นะฮะพื้นที่ที่ผมตอนที่ผมโหลดมันมีทั้งหมด 83 กิกนะฮะก็ใช้เวลานิดหน่อยนะฮะโอเค ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะฮะก็ไปโหลด blizzard มานะตีมาแล้ว เป็น PlayStation หมดเลยอะ Hello my friend แล้วกดโดยพูดนะ Hello my friend Hello my friend ไม่ใช่ เล่นผ่าน PC หมดเลย เลเวลเยอะกันนะไอพวกเนี้ย โอเคสำหรับใครอยากไปเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลด blizzard ไว้ให้ด้านล่างนะฮะ โอเค ก็ตอนนี้ก็ไปดูกันในเกมก่อนนะฮะ ใน รูปแบบเกมจะเหมือน PUBG หมดเลยนะฮะ ก็คือ Battle Royale นะฮะ เก็บปืนไล่ยิงกันจนเหลือต้องคนสุดท้ายนะฮะ ก็ภาพสวยมากครับบอกเลยเกมนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่า
We're holding for deployment. Now's a good time to warm up.
โอ้มาแล้วโอ้มาก็มาอย่างนี้เลยเหรอ ตรงไหนเพื่อนตรงไหน เพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
Enough practice.
โอ้เพื่อน
Time for the real thing.
ลงมาคือมีปืนเลยนะโอ้โห มา ดูเหมือนจะเป็นการวอร์ม ว้าเย็ด เฮ้ แม่งโคตรเท่อะ เท่มากครับเพื่อนโคตรเท่ผมบอกเลยโคตรเท่
Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone.
ตรงไหนเพื่อน ได้
Scratch my left. Scratch my left.
ไปครับ คือลงมาจะเป็นมุมมองไอ้นี่เลยนะครับมุมมอง FPS เลยนะฮะ อุ้ย เกมดี ไม่มีกดอัตโนมัติเหรอ วัน มีตัวหนึ่งนะฮะ ตอนนี้คือเรามีแต่ปืนพกนะ
Your primary objective is to kill them all.
ฮะ มาแลกปืนแล้ว เพื่อเราเหมือนจะยิงเราอ่ะสวย ปืนอะไรวะนี่ เกมทั่วไปแหละครับ โอเคได้ปืนกลแล้ว โอ้ยเฮียสกากูโดนแย่ง มีกล่องตรงนี้
Personal radar in the air.
ปืนเดียวกันละปืนคนนิยม ดูเหมือนว่าจะอยู่ตรงนู้นนะ ไปอ่ะเพื่อนไปอ่ะเพื่อน เอ้ยมีตัวหนึ่งตรงนู้น โหเห็นยากมากอ่ะ มันดูเห็นยากๆอ่ะไม่รู้ โอ้โหกระสุนหมด กระสุนหมด โอ้ยเฮียเกือบตาย โอ้กับน็อกกับน็อกกับน็อกไอ้เชี่ยกับน็อกกับน็อกกับน็อก เฮ้ยทำเล่นไปเฮีย โอ้โหไม่มียาว่ะ เกือบน็อกครับเกือบร่วง เหลือ119คนเลยเหรอ เล่นแบบเอเปกพวกนั้นไม่ได้เลย โอ้ยน็อก โห
This is the Gulag.
อะไร อ่ะ
Survive and you can redeploy.
อันนี้คืออะไร อ่ะต่อยอ่ะกูไม่รู้กูต่อย
Fight's begun. You can always have a go at these bastards while you wait.
ว่าให้ เราต่อยเหรอ เฮ้ยไม่ให้ทำ อะไร
Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stone.
อันนี้คือรอเกิดเหรอ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ผมไม่เล่นคือผมไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลย
Fight's on. Get ready to fight. You're next.
What the fuck
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. If you lose, you're done.
คืออะไร
You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
ต้องบวกกันนะ
Gave them a proper
สวย
stand by for redeployment.
มันแย่งเหรอ อ๋อถ้าเราชนะคือเราได้โดดใหม่อ๋อ มั้ง
Teammate has been cleared for redeployment.
คือมันต้องกางร่มเองด้วยนะ อ๋อนี่คือวอลรอบข้าง
Gas is moving.
โอ้ย
Moving!
เมื่อกี้พลาดจริงเมื่อกี้คือแบบประมาทเนี่ยนึกว่าแบบ อะไรนี่ เอามาเอามาเอามา แค่ยังไม่รู้ เราไม่ยูซี่
Need small caliber.
เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ไปนะฮะ สวยมีสกา สกาน่าจะปืนดีสุดแล้วมั้ง เพื่อนอ๋อโอเค มีกระสุนยูซี่นะเมื่อกี้ เราต้องใช้กระสุนอะไรอะกระสุนนี้โอเค เราใช้กระสุนกระปุก ระเบิด นี่เราใช้ระเบิดอันนี้ นี่เป็นระเบิดอันนี้ช็อตกัน อันนี้ปืนเขียวด้วย แตกต่างกันยังไงอะ มันเป็นสีเขียว มันต้องแรง เออ ศูนย์ sniper เก็บมาทำเพี้ยอะไร เอาภายในคำหยาบ เก็บมาทำไม เราเก็บศูนย์ sniper มาทำไมอะ เราไม่มี sniper นะ
Moving! LMG here. Small caliber here.
ผมไม่เล่นอ่ะ เอ๊ะ เล่นดิ SMG กระสุนยูซี่ไง เอาไว้ชาร์จอ่ะ
Moving! Disregard last.
น่าจะ อ๋อ ผมกดปาระเบิดทำไม เราจะไม่สามารถ เราจะห้ามประมาทนะครับผม เรากดใส่ก่อนครับ ไม่มี scope ไหมเกมนี้ได้ scope ยัง เพื่อนเราไปแล้วนะฮะงั้นเราไปหาเพื่อนกันนะฮะ Go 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 go.
Got some armor here.
Enemy personal radar in the air.
เอ้ย FBI open up โหสุดยอดอาวุธแต่ไม่แค่นัดเดียวเองอะผมว่าเราไม่เล่นดีกว่าไอ้ลองเล่นยูซี่เก็บไว้ก็ดีนะไม่ได้แย่หันมาเอาปืนโขกหน้าแม่งเฮ้ยเฮ้ย
Mark out, I'm going.
อ๋อตกใจโอ้ยเฮียเพื่อนอย่าทำให้ตกใจแบบนี้สิระเบิดเวลาเอ้ยสีม่วงอ๋อไม่ปืนพกกดเยี่ยมมีคนมาตอนนี้แล้วตอนนี้ละเราไปช่วยเพื่อนก่อนฮะสถานการณ์กำลังตึงเครียดไอ้ไอโอไปรอบ
Moving. Disregard last. Moving.
FBI open up FBI open up open up open up มาแล้วจ้า my friend แจ๊ะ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 
Got a loadout drop inbound.
I'll drop in combat coming my friend ไอ้เชี่ย นี่
Gas is closing in.
ผมแม่ง ใจจัดอะวิ่งหาลูกกระสุนอะวิ่งหาลูกกระสุนนะคนนี้แม่งโนหนึ่ง
Relocating the safe zone.
number one โนหนึ่ง
Enemy UAV overhead.
เย้ A B A B I U hand
Moving.
ผมยิงก่อแตกตัวนึงตัวนึงเจ็บนึงเจ็บนึงเราจะไม่มั่นใจศัตรูนะฮะไปครับระเบิดไปเราก็วิ่งช้าครับผมเอ้ยโดนยูซี่รูดไอ้เหี้ยผมลืมว่าผมใช้ยูซี่อยู่
Here! I'm hit! Suck it up, you're fine.
ไหนมันช่วยผมก่อนนะ ผมขึ้นมาผมใส่กระสุนผมใส่เกราะอ่อน ใส่เกราะก่อน โห ปืนนี้เอาไม่อยู่แล้วนะ ลูกซองนะผมว่าเราต้องเล่นลูกซองแล้วแหละ
Gas is moving.
แม่งผมเลยว่าผมเล่นยูซี่อยู่มันก็น่าจะเจ็บเหมือนกัน มันน่าจะเจ็บพอตัวอยู่อะ เพราะว่าผมก็ยิงโดนนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่ใช่ปืนแล้วนี่ FBI เอาไม่ใช่ มีคนไหมมีคนไหมมีคนไหม
Enemy UAV overhead.
เรารู้ของก็ได้นะเราไม่ได้ฟูลขนาดนั้น
Damn it! Moving!
หาที่แอบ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 เพื่อนหาที่แอบ
Enemies in the area!
สองตัว
Copy that. Moving!
ระเบิดหมด อะไรนะ บอกตัวเองเฮ้ยมึงอะไอโอ
Enemy UAV overhead.
มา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 ว่ะจังหวะนี้แม่งเอาจัดเลยเพื่อนกูวิ่งเข้าช้าแล้วนะครับจังหวะนี้ เราไม่ API มันไม่มี API Open Up เหมือนผมว่ะ มันนิ่งกว่าผมว่ะ มันมีประสบการณ์ครับผม เหมือนจะมีมันน่าจะอยู่ข้างหลังบ้านนะฮะ ไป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  FBI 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 มันอยู่หลังบ้านนะฮะ จากการ คาดเดาของข้าพเจ้า
Mid Cal over here.
น่าอยู่แถวนี้แหละ อ๋อ ammo is full แล้วล่ะ
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
วงบีบแล้ว ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ มันไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องไปแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว คุณอยู่ไหนวะ ตาบอด อ๋อเป็นหมู่บ้านนะ มันไม่ได้เพื่อนไม่ยิงเรา มันน่าจะยิง น่าจะบวกกัน
Contact!
หมู่บ้านตรงนี้
Moving!
ออกกลางหรอ เอ้ย ดาวัน สวย
Gas is moving.
อ๋อเป็นศพกระเด็นเหรอ เราไปคนเดียวเราไม่ไหวแน่ ครับเกมนี้ผมเพิ่งเล่นด้วย
Get to the safe zone.
เมื่อกี้ตายหาตายโหงอยู่เลย ลูกศรที่ผมใช้เป็นสีฟ้า โอเค โอ้ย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  เรโซนเย็ดแม่ โอ้ยเย็ดแม่ โอ้โห
I got movement. Got some shells here.
แม่นมากครับ แม่นมาก ทำไม เราออกไปไม่ได้ด้วยดิประเด็นอะ โอ้ยเพื่อนน็อกแล้ว ช่วยผมก่อนได้
Get your ass up!
ตอนนี้ผมใส่หน้ากากอันแก๊สแล้วผมมีหน้ากากอันแก๊สอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เจ็บมาก แต่เราก็ต้องรอดอะ เชียร์แล้วหน้ากากอันแก๊สหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหแล้ววง น้องอ่ะน้องแน่นอนตายหมดตี้หมดตี้ไม่นะหมดตี้ฮีว้า หมดตีตายวงพวกอนาถโอเคสำหรับการเล่นเกม gameplay ประมาณนี้นะก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับใครอยากเล่นก็อย่าทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับโอเค บาย
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.